สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูหน่อยอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาคอมพิวเตอร์เบื้องต้นค่ะ ในวันนี้ครูหน่อยก็จะมาสอนเด็กๆเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งานโปรแกรม Microsoft Word นะคะ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆ เรื่องที่ครูหน่อยจะมาสอนเกี่ยวกับโปรแกรม Microsoft Word ก็คือเรื่องการตกแต่งขอบกระดาษนะคะเด็กๆ ทีเนี้ยทำไมเราต้องตกแต่งขอบขอบกระดาษด้วย เพราะว่าจะได้ทำให้งานเอกสารของเราเนี่ยค่ะ สวยงามแล้วก็น่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ทีนี้ครูหน่อยมีตัวอย่างมาให้ดูก่อนนะคะ เด็กๆดูภาพแรกนะอ่าเวลาที่เราจะไปตกแต่งขอบกระดาษค่ะ เราจะไปที่เมนูการออกแบบนะคะเด็กๆอ่าต่อไปนะคะ อย่างที่สองก็คือเมื่อเราไปคลิกที่เมนูการออกแบบแล้วค่ะเด็กๆ เราจะไปคลิกที่คำสั่งเส้นขอบของหน้านะคะ เส้นขอบของหน้า ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการทำของจริงกันนะคะ เดี๋ยวครูหน่อยจะปฏิบัติให้เด็กๆดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูเลยค่ะ อ่ะมาค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูหน่อยจะพาเด็กๆไปเรียนรู้ขั้นตอนการแทรกขอบกระดาษหรือว่าการตกแต่งขอบกระดาษนะคะ ทีนี้ก่อนที่เราจะไปเริ่มตกแต่งขอบกระดาษค่ะเด็กๆ เราจะต้องทำการเปิดโปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมานะคะ วิธีการในการเปิดโปรแกรม Microsoft Word เนี่ยเราสามารถทำได้หลายแบบนะคะ แต่ในที่นี้ครูหน่อยขอเลือกเปิดแบบที่ดับเบิลคลิกที่ไอคอนที่หน้าเดสก์ท็อปนะคะเด็กๆอ่ะทีนี้วิธีการก็คือเราก็จะต้องหาไอคอนของโปรแกรม Microsoft Word นะคะ เด็กๆจำได้ใช่ไหมเอ่ยว่าโปรแกรม Microsoft Word หน้าตาของไอคอนเป็นยังไง อ่าโอเค น่าจะจำได้นะคะ ก็คือจะเป็นรูปตัว W นะคะ แล้วก็จะมีสีน้ำเงินนะคะ อย่างตอนนี้ครูหน่อยหาเจอแล้วอยู่บริเวณนี้นะคะ ที่ครูหน่อยชี้อยู่ วิธีการก็คือครูหน่อยจะเอาเมาส์ไปชี้แล้วก็ดับเบิลคลิกค่ะ ดับเบิลคลิกก็คือการคลิกเมาส์สองครั้งติดกันนั่นเองนะคะ ทีนี้เขาก็จะให้เราเลือกค่ะเด็กๆว่าเราจะเลือกเป็นการทำงานแบบไหน ครูหน่อยขอเลือกเป็นเอกสารเปล่านะคะ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้งค่ะ เมื่อเราคลิกหนึ่งครั้งแล้วเนี่ยเราก็จะได้ โปรแกรม Microsoft Word ขึ้นมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ตรงบริเวณนี้ก็คือจะเป็นกระดาษที่เราเอาไว้สำหรับทำงานนะคะ กระดาษก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้ลูกอ่ะคุณหน่อยย่อให้ดู ก็จะมีลักษณะเป็นขนาดเท่ากับกระดาษ เอ สี่ นะคะ เหมือนที่เราได้ใบงานกันลูกอ่ะทีนี้ขอให้มันใหญ่นิดนึงนะทีนี้ค่ะด้านบนตรงนี้เหมือนครั้งที่แล้วที่คุณหน่อยสอนไปก็คือจะเป็นเมนูต่างๆนะคะ เด็กๆเนี่ยด้านบนเนี่ยนะ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะที่เยอะๆเนี่ยก็คือจะเป็นคำสั่งของแต่ละเมนูนะคะ เด็กๆอ่ะทีนี้ขั้นตอนการตกแต่งขอบกระดาษค่ะ เดี๋ยวคุณหน่อยพาไปดูทีละขั้นตอนนะคะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตซูมให้มันเห็นชัดๆนะ นี่ค่ะ อ่านี่นะ เด็กๆจะเห็นว่าตอนนี้คุณหน่อยที่คุณหน่อยอ่าซูมเห็นชัดๆเนี่ยจะมีเมนูต่างๆใช่ไหมลูกเนี่ยเยอะแยะเลยไฟล์หน้าแรกแทรกวาดออกแบบนะคะ เยอะมากเลยนะคะ ทีนี้อ่ะหน่อยขอซูมออกนิดนึง เมนูที่เราจะใช้ในการตกแต่งขอบกระดาษนะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ข้างต้นก็คือเราจะไปที่เมนูออกแบบตรงนี้นะคะ เราก็จะคลิกที่เมนูออกแบบลูก เด็กๆสังเกตพอเราคลิกที่เมนูออกแบบแล้วเนี่ย ตรงคำสั่งเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะคะเนี่ยคำสั่งจะเปลี่ยนไปเลยนะ ทีนี้ คำสั่งต่อไปนะคะที่เราจะใช้ค่ะคุณหน่อยซูมชัดๆคำสั่งที่เราจะใช้สำหรับการตกแต่งขอบกระดาษนะคะ ก็คือตรงนี้ค่ะนี่เด็กๆลองมองซิเห็นไหมคำว่าเส้นขอบของหน้า นะคะ เส้นขอบของหน้าสัญลักษณ์ของมันก็คือจะเหมือนกระดาษ เอ สี่ ลูก แล้วก็จะตรงมุมกระดาษจะพับเข้ามา แล้วก็จะมีสีเหลืองๆนะคะอ่ะเราก็จะคลิกที่คำว่าเส้นขอบของหน้าตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้นะ คลิกหนึ่งครั้งลูกปุ๊บ อ่าก็จะมีหน้าต่างอย่างนี้เด้งขึ้นมานะคะ ตอนนี้ละค่ะที่เราจะไปเลือกว่าเราจะใช้ขอบกระดาษเป็นแบบไหนที่เราชอบนะคะ โดยให้เราไปเลือกตรงนี้ลูกนี่งานศิลป์นะคะ ตรงนี้ตอนเนี้ยเขายังไม่มีอยู่เห็นปะเขายังไม่มีขอบกระดาษเราก็คลิกตรงสามเหลี่ยมชี้ลงมาเลยลูก นี่ค่ะก็จะมีขอบกระดาษให้เราเลือกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนี่เราก็เลือกได้ตามใจชอบ สมมุติเด็กๆเจอภาพนี้เด็กๆชอบแล้วเราก็เมาส์ไปชี้ลูกชี้นะคะ แล้วก็คลิกหนึ่งครั้ง อ่ามันจะยังไม่เกิดอะไรขึ้นค่ะ มันจะมีตัวอย่างให้เราดูก่อนนะคะ ตัวอย่างก็ขอบกระดาษก็จะมีสี่สี่ด้านใช่ไหมคะเนี่ยสี่ด้านด้านบน ด้านข้าง ด้านล่างแล้วก็ด้านข้าง ทีนี้นะคะเด็กๆ ถ้าเราต้องการภาพนี้นะ เราก็ไปตกลงค่ะ ลองดูนะปุ๊บอ่านี่ไง ขอบกระดาษของเราก็จะสวยงามขึ้นมาแล้วนะคะ แต่ถ้าเกิดเด็กๆเกิดเลือกไปแล้ว เอ๊ะเราอยากลองใช้ภาพอื่นบ้างนะคะ ก็ไม่ยากค่ะเด็กๆ ไปที่เดิมเลย ก็คือไปที่ตอนนี้เราอยู่ที่เมนูออกแบบอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องคลิกใหม่นะลูก เราก็จะไปที่คำสั่งเส้นขอบของหน้าเหมือนเดิม คลิกเสร็จแล้วลูกตรงนี้ค่ะ เนี่ยเราก็คลิก แล้วก็เลือกขอบกระดาษที่เราต้องการได้เลยอ่ะเดี๋ยวคุณหน่อยเลือกก่อนคุณหน่อยอยากได้รูปอะไร อ่า นี่เจอแล้ว สมมุติคุณหน่อยชอบรูปดอกไม้นะคะ นี่นะ เราก็คลิกที่ดอกไม้อีกปุ๊บ สังเกตตรงนี้มีสี่ด้านอีกแล้วนะคะอ่ะคุณหน่อยบอกนิดนึง เราสามารถไม่ต้องใช้ทั้งสี่ด้านก็ได้อย่างเช่น ถ้าเด็กๆอยากให้ด้านซ้ายหายไป เด็กๆก็มาคลิกตรงนี้ลูก อ่า ตรงนี้ปุ๊บ เห็นไหมตรงเนี้ยด้านซ้ายจะหายไปแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราลองดูซิว่าเวลาที่มันเป็นกระดาษด้านซ้ายจะหายไปจริงไหม ตรงนี้นะคะ ลองตกลงนะ คลิกปุ๊บ อ่า นี่ไงเห็นปะ จะเหลือด้านด้านซ้ายจะหายไปเห็นไหมคะนี่ อ่า แต่ครูหน่อยว่าต้องเป็นสี่ด้านถึงจะสวยงั้นขอแก้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ไปที่เมนูนี้ลูก เส้นขอบของหน้า อ่ะ ซูมอีกชัดๆอีกครั้งหนึ่งเผื่อใครอยากเห็นใกล้ๆ นี่ค่ะ เส้นขอบของหน้านะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ แล้วเราก็เลือกค่ะ เลือกที่เส้นขอบของหน้า ขอเลือกแบบเดิมดีกว่าอ่ะเปลี่ยนลายด้วยก็ได้ คุณหน่อยเปลี่ยนลาย ด้านล่างเนี่ยจะเป็นลายที่แบบเป็นสีธรรมดาแล้วเนาะ ไม่ค่อยแล้วแต่เราเลือกนะอ่ะทีนี้คุณหน่อยขอเลือกเป็น อืมเนี่ยแหละค่ะ มันยากตรงเลือกลายนี่แหละเด็กๆ เวลาที่คุณหน่อยให้เด็กๆทำจริงนะ ตอนเลือกขอบกระดาษเนี่ยเลือกนานมาก <laughs> อ่ะโอเคคุณหน่อยอยากได้ลายนี้นะคุณหน่อยคลิกปุ๊บ ทีนี้อยากให้มันตรงเส้นทางซ้ายเนี่ยค่ะ ขอบทางซ้ายกลับมาเหมือนเดิม คุณหน่อยก็คลิกตรงนี้เหมือนเดิมค่ะเนี่ยเขาจะมีเส้นบอกอยู่ทางซ้ายปุ๊บ อ่า กลับมาแล้วนะคะ แล้วก็ตกลงลูกปุ๊บ อ่า นี่ไงขอบกระดาษมาแล้วนะคะ วิธีการตกแต่งขอบกระดาษแล้วก็การเลือกก็ประมาณนี้นะคะ เด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะ อ่าเด็กๆ เป็นยังไงบ้างคะ เมื่อกี้ที่คุณหน่อยพาเด็กๆไปเรียนรู้ขั้นตอนของการตกแต่งขอบกระดาษใช่ไหมคะ ไม่ยากนะเด็กๆนะคะ ทีนี้ค่ะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คุณหน่อยยังไม่ให้การบ้านนะคะ แต่อยากจะบอกเด็กๆว่าถ้าเด็กๆคนไหนที่สามารถลองฝึกปฏิบัติการตกแต่งขอบกระดาษได้นะคะ ก็ให้เด็กๆลงมือปฏิบัติได้นะคะ อาจจะเป็นใช้คอมพิวเตอร์ที่บ้าน หรือว่าอาจจะเป็นใช้โน้ตบุ๊กก็ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่านักเรียนคนใดที่ไม่มีคอมพิวเตอร์หรือว่าไม่สามารถปฏิบัติได้นะคะ ไม่เป็นอะไรนะคะ เราเรียนรู้ทฤษฎีไว้ก่อนนะคะ แล้วก็หมั่นฝึกฝนอ่าหมั่นจำทบทวนนะคะ เพื่อที่เวลาที่เรามาใช้งานจริงเนี่ย เราจะได้ทำได้เหมือนเพื่อนๆนะคะ แต่ถ้าแล้วถ้าใครที่สามารถทำได้ก็อย่าลืมถ่ายภาพนะคะ แล้วส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูหน่อยก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ